สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมติข่าวสไตล์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ All-NEW CAMRY ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Toyota Motor ประเทศไทยที่ เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามาแบบใหม่หมดจดเลยนะครับ แล้วก็นับเป็นเจเนอเรชันที่ 9 ของ Camry ที่ เราต่างรู้จักกันดีมาตลอดระยะเวลากว่าหลายทศวรรษที่เขาทำตลาด ครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวมาพบกันครับ ในรุ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเกรดกลาง ครั้งนี้เนี่ย Toyota Motor ประเทศไทยเขาแบ่งการทำตลาดออกเป็น 3 เกรดนะครับ โดยเริ่มต้นที่รุ่น HEV Smart นะครับ อันนั้นก็เรียกว่า เป้าหมายก็คงจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้ซีดานขนาดกลาง รวมไปถึงผู้ที่ประกอบกิจการต่างๆนะครับ ส่วนรุ่นที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเกรดกลางครับ HEV Premium นะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีความหรูหราเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะที่หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ที่มีม่านปิดแบบ Sunshade ด้วย แล้วก็ตัว Sunroof เองนะครับที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้า พร้อมๆกับเส้นสายต่างๆ ที่ต้องบอกว่าใหม่หมดจดเลยนะครับสำหรับ ล้อและยางก็เป็นสเปคเดียวกับตัวท็อปตัวบนสุด นั่นก็คือ HEV Premium Luxury ขนาดของ ล้อ 18 นิ้วกับยาง 235 45 R18 ก็เรียกว่าเต็มซุ้มแล้วก็ทำให้รถดูหรูหราสง่างามเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ และนอกจากด้านหน้าดีไซน์จะใหม่หมดจด แล้วก็เป็นไฟแบบ LED พร้อมๆกับกระจังหน้าแบบ Hammerhead แล้วนะครับ ด้านหลังเองก็สอดรับกันเรียกว่า เส้นของ ตัว ไฟท้ายแนว LED แบบ ก็จะมีความเส้นสายที่สอดรับกับ ไฟ LED ด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ กลายเป็นความสอดคล้องในแนวสปอร์ตของทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่เป็นแบบ Full LED ครับ ตัว กระจังหน้าแบบ Hammerhead นะครับ ก็ ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ในระดับโลกของ Toyota ที่เราจะเห็นกับรถเจเนอเรชันใหม่ๆของ Toyota นะครับ ก็เรียกว่าส่วนการรับ อากาศเพื่อไประบายความร้อน ระบบหล่อเย็นของแบตเตอรี่ รวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ส่วนล่างนะครับ ขณะที่ด้านบนนี้ก็จะดูสปอร์ตเรียว เรียกว่าทรงโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับพร้อมกับมีกล้องที่ด้านหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับอีกถึง 4 จุดทำงานร่วมกับ กล้องที่ส่วนของกระจกบังหน้านะครับและก็ที่ด้านข้างครับก็จะมีช่อง รับอากาศเพื่อไประบายความร้อนให้กับชุดเบรกหน้านะฮะอันนี้ก็เป็น ในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยขณะเดียวกันไฟหน้าอันนี้ถือว่าเป็น ก็เรียกเสมือนอีกหนึ่งเอกลักษณ์ใน Camry Gen ล่าสุดเลยนะครับเป็นแบบ Full LED ทั้งหมดนี้ก็ทำให้ ผลิตภัณฑ์ Toyota Camry ยังคงรักษานะครับมาตรฐานพร้อมกับ ความเชื่อมั่นความเชื่อใจสำหรับผู้ใช้รถชาวไทยว่าเขายังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การขับขี่รวมไปถึงความสะดวกสบายนั้นมีเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับ อาจารย์ครับแล้วเรื่องฝาท้ายเองฮะ
นี่
สวิตช์ไฟฟ้า
ใช่ใช่ไฟฟ้า
แล้วก็มีกล้อง
นี่
อันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็
หรือถ้าเป็นแบบ มีของมีค่านี่ก็ล็อกได้
อ๋อ
จากกุญแจ
มีใช่ไหมฮะ
มีนี่
เราต้องการแต่ถ้าเราเขาเรียกใช้ center lock มันก็ล็อกอยู่แล้ว
ก็ล็อกอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อให้มันมั่นใจ เหมือนตู้เซฟอ่ะก็ล็อกอีกที
ครับ double lock เลยนะ
ใช่แล้วมันล็อก
มีที่เกี่ยวของหรือว่าตะข่าย
มี
ใช่ไหมฮะนี่
ตะข่าย
ตะข่ายเนาะฮะ
อืม
โอ้แล้วกว้างมากเลยนะครับ ถึงแม้จะมีแบตเตอรี่ตำแหน่งแบตเตอรี่ยังอยู่ใต้เบาะนั่ง
ใช่ใช่
ตอนหลังอยู่
จะมีฟิลเตอร์อยู่
ครับ นี่ก็เป็นชุด
ปะยางละ
ซ่อมยางชุดปะยางเกิดเหตุฉุกเฉินก็เราก็ยังสามารถที่จะวิ่งต่อไปได้
ครับ ใช่
นะครับ โหแต่กว้างกว้างจริงๆนะฮะคือเขา
426 ลิตร
รักษามาตรฐาน
ใช่
ของความจุของ Camry ไว้
เพราะว่า บางคนไปตีกอล์ฟไง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ วางกลุ่มกอล์ฟได้
ไหนตรงนี้ก็เป็นมือจับเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเขาดีไซน์ให้สามารถที่จะปิดได้สะดวก
ใช่ มันมีโช้คด้วยนะ
อ๋อ soft นะครับ
ซอฟ
soft ก็เรียกว่า
อืม
มีโช้คให้สามารถที่จะเปิดขึ้นแล้วก็ดีดขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่ มันจะนิ่มนวล
การกรุอะไรนี่ก็ทำให้มีความประณีตมากขึ้นนะฮะ
ใช่
ปิดก็ดึงได้จากตรงนี้แล้วก็ ปิด อืม อันนี้เนี่ยถ้าในเชิงเทคนิคแล้วนะครับ เครื่องยนต์ชุดขับเคลื่อนนั้นก็เป็นเหมือนกันหมด 3 เกรด
ใช่
เริ่มต้นจาก HEV Smart HEV
พรีเมียม
Premium HEV Premium Luxury นะครับ
เครื่องยนต์เดิม
ครับ
จากรุ่นที่แล้วแต่ว่ามาจูนหัวฉีดทั้ง8หัวกับหัวเทียน
ครับ อืม
ประกายไฟใหม่
ให้มันแรงขึ้น จุดให้แรง
ให้มันแรงเพราะว่ามันเปลี่ยนเกียร์ ECVT ใหม่มา
ครับ
ยกทั้งลูกมาเลย
อืม เกียร์ลูกใหม่
เกียร์ลูกใหม่
ไอ้ในเกียร์เนี่ยมันมีตัว gen ที่ทำให้เราปั่นไฟได้
เกียร์คือ ตัว generator 1เนี่ย
ครับ
มันเพิ่มขดลวดเป็นจาก3เป็น6
อืม เบิ้ลไปเลยเอามันก็ปั่นไฟได้มากขึ้นเดียวฮะ
เบิ้ลไปเลย ใช่ปั่นไฟเป็น2เท่าจากรุ่นที่แล้ว
อ๋อฉะนั้นทำให้เราใช้ไฟฟ้าได้มากขึ้น ระยะทางไกลขึ้นสิฮะ
ประหยัดน้ำมัน
อ่า
ใช่ใช่ประหยัดน้ำมัน
จะส่งผลเรื่องความประหยัดเพราะว่ามันผลิตไฟได้มากขึ้น
ใช่แล้วก็ มอเตอร์2อ่ะเราทดรอบให้มันมากขึ้น
ครับ อ่า โอ้โห ก็ได้ก็เรียกว่า
มันถึงได้20-25 กิโลเมตรลิตรเนี่ย
ครับ
ตาม Eco Sticker
เคมเฉลี่ยไว้เลยว่าจะได้เท่านี้
ใช่
เพราะว่าเทคเราปรับปรุงเรื่องเทคโนโลยีให้มันสามารถที่จะใช้ไฟได้มากขึ้นสร้างไฟได้มากขึ้น
ใช่มัน สอดคล้องกับลิเธียมด้วย
อ๋อ แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียม
ใช่นี่ไงไอ้
อ่า
เครื่องยนต์ไฮบริดเวอร์ชันใหม่
อือหือ อ่า
ลิเธียมไอออนเนี่ย
อ๋อ เรียกว่าเปลี่ยนชนิดของแบตเตอรี่กันไปเลยเป็นลิเธียมไอออน
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็จะเก็บได้เร็ว แล้วก็ปล่อยได้ด้วยอืมอืมโอ้โห
ใช่
อันนี้ผมว่าน่าจะมีผลเยอะทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่
แบต อ่า
ชุดแปลงไฟ
ครับ
จากเดิม
ทำให้
จากเดิมนี่มันจะยาวประมาณเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็ล่นลงไป
ไซส์มันก็เล็กลงเนาะ
แต่เล็ดลง
โอ้ดูแน่นห้องเครื่องเหมือนกันนะฮะ
อ่า
อืม แล้วก็ได้ไฟมากขึ้น
แล้วระบบเบรกมันเปลี่ยนใหม่
อ๋อ ใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วยหรือว่ามีกล่องเข้ามาช่วยด้วยครับอาจารย์
ใช่ ใช้ไฟฟ้า
อ่า
แต่รุ่นที่แล้วมันใช้ไอ้ กระเป๋า
ตัวกระเป๋อตัวกระเป๋อใช่ไหมฮะ
ถ้าอยู่หลังเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่มีละ
อ่าก็ตัดเรื่องกระเป๋อเก็บออกไปแล้วก็
ใช่ แล้วอันนั้นก็เปลี่ยนใหม่
อ่ะ
เบรกมอเตอร์
อ๋อ โอ้จริงๆในรายละเอียดทางเทคนิคนี้เปลี่ยนไม่น้อยเหมือนกันนะฮะใช่ไหมฮะ
อืม ตัวเบรกของเครื่องยนต์นะครับ คงเดิม จะเปลี่ยนซอฟต์แวร์ตัวนี้
อ่า เปลี่ยนซอฟต์แวร์เปลี่ยนชนิดเบอร์หัวเทียน
ใช่
อืม
เพราะว่ามันจูนตัวนี้ไง
รื้อเลยอาจารย์
จูน นี่หัวฉีด
หัวฉีดมีการ calibrate ใหม่เนาะ
calibrate
ครับ
แล้วก็หัวเทียน
นอกจากรูปทรงจะใหม่หมดแล้วนะครับเรื่องของชุดขับเคลื่อนก็มีการอัปเกรดขึ้น ให้ในเรื่องของ
อันนี้หัวที่ไอหัวฉีดเล็ก ฉีดตรงเนี่ย
ครับ
ไม่มีปั๊มเหมือนคอมเร็วเลย
ที่
ใช่
แต่ที่เรียกว่า D4 อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่แหละ
นี่แหละใช่ไหมฮะ
นี่แหละนี่แหละ
D4S เนี่ยนะ
ใช่ใช่ ตัวเนี้ย
หัวฉีดตรง
อันนี้ปั๊ม ส่งแรงดันสูงเข้ามา ที่
ใช้รางส่ง
ใช่ ส่งมาสี่หัว
ครับ
แล้วมีหัวฉีด port จากรางนี้อีกสี่เป็นแปด
โอ้จริงๆก็กลายเป็นหัวฉีดก็จะมีคู่หรือเขาก็ไม่นับอย่างนั้น
ก็คู่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
สองหัว
สองหัวต่อหนึ่งสูบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามีฉีดก่อนฉีดหลังอะไรของมันตามระบบของมันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ต้องจูนนะ
ครับ โอ้โห จริงๆแล้วก็ล้ำไปอีกขั้นหนึ่งนี่คือเจนที่9ของ Camry
ไอ ตรงเนี้ย
ครับ
ตัวนี้มันเรียกเจน
H80 ก็ผลิตในประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ใช่
เกตเวย์ไหมครับอาจารย์
เกตเวย์
โอ้โห
แบตก็
ตำแหน่งแบตอยู่ข้างใต้แล้วก็มีพัดลม
ใช่พัดลม7
แล้ว
speed
อ๋อ พัดลมของการระบายความร้อนของแบตนี่มี7 speed เลยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ ตัวนี้ตัวกลางเบาะเป็นแบบ fix นะฮะ
แบบ fix
ครับ
ที่มันมีตัวท็อปมั้ง
ตัวท็อปที่เป็นเบาะไฟฟ้า
ใช่ใช่อันนั้นเลื่อนได้อีก
ครับ
15 องศามั้ง
ม่าน อ๋ออันนี้ม่านมือนะฮะ
ม่านมือ
ครับ จากเกรดกลาง HEV Premium นะครับมาถึงตัวท็อปกันแล้วครับ HEV Premium Luxury มองเผินๆมองผ่านๆนะครับก็แทบจะใกล้เคียงกันกับเกรดกลางถ้าเรามองจากภายนอกแต่ว่าความแตกต่างจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะที่เบาะนั่งแถวที่2ครับที่สามารถที่จะปรับเอนพนักพิงได้พร้อมๆกับชุดควบคุมนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่จะควบคุมแบบ เรียกว่า ให้เกิดความสะดวกสบายสูงสุด และนี่ก็คือตัวท็อปของ All New Camry ครับ ฟังก์ชันที่สำคัญนะครับตั้งแต่เรื่องของ เหมือน Welcome Seat ครับการ ถอยสไลด์ไปแล้วก็เพื่อมารับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็เบาะนั่งที่ปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับ พร้อมๆกับมี Memory Seat อีก2จุดเลยนะครับ ที่ตัวพวงมาลัยเองนะครับ ยังสามารถที่จะปรับ เลื่อนเข้าออกได้นะครับ หรือสูงต่ำได้ด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะครับ วงพวงมาลัยเองเนี่ย ลักษณะ เล็กลงนะครับแล้วก็มี ดีไซน์แบบ3ก้านพร้อมๆกับการตกแต่งด้วย Piano Black นะฮะ แดชบอร์ดนะครับเป็นไปในลักษณะเรียกว่า แนวขวางนะฮะขณะที่การตกแต่ง ต้องบอกว่า มีเส้นสายของ Piano Black เข้ามาอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็จอ ต้องบอกว่าจอกลางนั้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เลยนะครับ 12.3 นิ้ว แล้วก็ในตัวท็อปคือเกรด Premium Luxury เนี่ยก็จะมี Heads Up Display นะครับแสดง การทำงาน ที่เราจะได้ไม่ต้องละสายตาลงมามองที่หน้าจอแล้วนะครับที่กระจก หน้ามีให้เราเห็นข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจน นะ ขณะที่การออกแบบของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะของ ความเป็น cockpit นะครับ ตำแหน่งการนั่งก็จะสามารถเอื้อมมือควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับ เรื่องของระบบปรับอากาศ เรียกว่าตัวท็อปเนี่ยมีถึง3โซนเลยนะครับนั่นก็คือ ตอนหน้า2ตอนหลัง1ก็เลือกปรับเอาตามที่คุณชอบนะครับ ตัว เบาะ คู่หน้าเองเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกว่ามีระบบระบายอากาศด้วยนะฮะก็เพื่อไม่ให้ เนี่ยฮะจะมีพัดลมเป่าขึ้นมา จาก หนัง แท้ที่เป็นแบบเจาะรูทำให้เราเกิดความสบายนะครับ รวมถึงพอร์ต นะครับ พอร์ต USB นี่มีถึง5ช่องด้วยกันนะครับหน้า3หลัง2พร้อมกับ Wireless Charger อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความพิเศษของรุ่นท็อปพร้อมๆกับระบบเครื่องเสียง JBL 9 ลำโพงเลยนะครับจัดแบบพรีเมียมกันไปเต็มระบบครับ ภายในห้องโดยสารนะครับโดยเฉพาะตอนหลังเนี่ยครับต้องถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของ Toyota Camry มาโดยตลอดนะครับพื้นที่วางขาอันนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับมีมากพอแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับ เบาะ ที่นั่งด้านหน้าของผู้โดยสารตอนหน้าได้ด้วยนะครับ ขณะที่ ทีเด็ด นะครับเขาอยู่ที่ตัวเบาะนะครับพนักพิงสามารถที่จะปรับเอนได้ถึง15องศา นะครับแล้วก็ ชุดปรับ ความสะดวกสบายนะฮะสามารถที่จะปรับเอนอยากจะนั่งตัวตรง หรือว่าจากจะเอนนอน อันนี้ก็ปรับได้ให้ความผ่อนคลาย นะครับ ท่านั้นยังไม่พอครับ ตัว ระบบปรับอากาศ ระบบเครื่องเสียงสามารถที่จะปรับได้โดยตรงจากชุดควบคุม นะครับที่เป็นแบบทัชสกรีนนะฮะอันนี้ก็แยกปรับด้วยซ้ายขวานะครับชอบแบบไหนก็ปรับกันตาม ความ ชอบส่วนตัวได้อย่างชัดเจนแล้วก็จะมีช่องว่างแก้วน้ำด้วย ก็เดินทางแบบผ่อนคลายแบบผู้บริหารนะครับสามารถทำงานในรถได้ด้วย ขณะที่ม่านนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวก็มีมาให้ด้วยนะฮะก็ถือว่า เป็น จุดขายหลักอีก จุดหนึ่งของ Toyota Camry นะครับแล้วก็ในโมเดลล่าสุดเนี่ย ยังมีสลูปเป็น Panoramic Glass Roof บานใหญ่เลยนะครับพร้อมกับม่านไฟฟ้า Sunshade ที่เปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้าและตัวสลูปเองเนี่ยส่วนหน้าของตัวสลูปก็สามารถที่จะ เปิดได้ด้วย ก็เพิ่มความ สะดวกสบายเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายใกล้ชิดกับธรรมชาติและก็ความหรูหราในเวลาเดียวกันได้เลยครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบกระชับแล้วก็มี paddle shift นะครับบวกลบ การปรับเพื่อให้รับกับ สรีระของแต่ละคนก็ทำได้โดยสะดวกนะครับ ชุดขับเคลื่อนนะครับแบบไฮบริดคือมีทั้งเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะฮะ ที่รองรับน้ำมัน E20 ได้พร้อมๆกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับทั้งตัวเครื่องยนต์เองแล้วก็ตัวมอเตอร์ โตโยต้าบอกว่าได้เรื่องของความประหยัดเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน เป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงมากกว่ารุ่นเดิม ก็ถือว่า โดยรวมแล้วเนี่ย การ มาของ All New Camry ครั้งนี้ น่าจะ เรียกความสนใจจากแฟนๆ Camry รวมไปถึงผู้ที่สนใจรถซีดาน ขนาดกลางนะครับที่เรียกว่าสร้างความเชื่อถือให้กับคนไทยและกับคนทั้งโลกมาอย่างยาวนาน ถึงเวลาของ All New Camry แล้วครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ข่าวสไตล์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ